ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เล่มที่ 4 วรรคที่ 22 นิรยวรรควรรณนาว่าด้วยเรื่องนรก เรื่องที่ 5 การบวชที่ย่อหย่อน พระพุทธภาษิต กุโสยถาทุกขหิโต หัตถเมวานุกันตติ สามัญญัง ทุปปรามัตถัง นิรยายูปกัตถติ ยังกินจิ สิทิลังกัมมัง สังกิลิฏฐัญจะยังวตัง สังกัสสรังพรัมมจริยัง นะตังโหติมหัพพลัง กยิราเจกยิราเถนัง ทันหะเมนัง ปรักกเม สิทิโลหิปริพพาโช พิยโย อากิระเตระชัง คำแปลเหมือนอย่างว่าหญ้าคมบางที่บุคคลจับไม่ดีย่อมบาดมือได้ฉันใด ความเป็นสมณะที่บุคคลลูบคลำไม่ดี คือปฏิบัติชั่วทั้งๆที่เป็นสมณะย่อมดึงบุคคลผู้นั้นไปสู่นรกได้ฉันนั้น การงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ย่อหย่อน วัดที่เศร้าหมอง พรหมจรรย์ที่ระลึกขึ้นแล้วกินแหนงตนเอง สามอย่างนี้ไม่มีผลมาก ถ้าจะบวชให้บวชจริงๆ พึงบากบั่นในเรื่องการบวชนั้นให้มั่น เพราะการบวชที่ย่อหย่อนละหลวมย่อมจะเกลี่ยธุลีคือโทษลงยิ่งขึ้น อธิบายความ กุโสในที่ทั่วไปแปลว่าหญ้าคา แต่ในที่นี้พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่าหญ้ามีคม หรือใบไม้มีคมอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้ใบตาลก็เหมือนกัน จัดเข้าในคำกุโสทั้งสิ้น หญ้าหรือใบไม้มีความคมนั้น บุคคลใดจับมันโดยปราศจากความระวังและดึงมา มันย่อมบาดมือคนนั้นได้ฉันใด การปฏิญาณตนเป็นพรหมจารี หรือสมณะผู้ประพฤติพรหมจรรย์แล้ว ไม่ปฏิบัติให้เหมาะสมกับเพศหรือภาวะที่ตนปฏิญาณไว้ ทำความชั่วทั้งๆที่บวชอยู่ การประพฤติเช่นนั้นย่อมฆ่าบุคคลนั้นไปสู่นรกได้ ดังที่ได้อธิบายไว้แล้วในเรื่องที่2และเรื่องที่3แห่งวรรคนี้ การบวชจึงเป็นเหมือนมีดสองคม ทำดีก็ดีมาก ทำชั่วก็ชั่วมาก ในคาถาที่2ทรงแสดงกรรม3อย่างว่าไม่มีผลมาก คือการงานที่ย่อหย่อนหนึ่ง วัดที่เศร้าหมองหนึ่ง พรหมจรรย์ที่ระลึกขึ้นแล้วรังเกียจใจกินแหนงตัวเองหนึ่ง การงานอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งของตน ถ้าต้องการผลสำเร็จที่ดีงาม ต้องทำอย่างเข้มงวดกวดขัน ทำอย่างขยันหมั่นเพียรจึงจะมีผลมาก ถ้าทำย่อหย่อน ผลก็หย่อน คนอังกฤษพูดเสมอว่า ถ้าหวังสำเร็จจงทำงานให้หนัก Work hard, you will succeed. เมื่อสำเร็จผลที่มุ่งหมายแล้วเราก็จะมีความสุขกายสบายใจ ใฝ่ร้อนจะนอนเย็น ใฝ่เย็นจะเข็นใจ สุภาษิตไทยอันละเมียดละไมคมคายนี้ก็พูดสั่งสอนกันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าต้องการผลมากก็ต้องทำงานให้หนัก ผลดีที่เกิดจากการทำงานเป็นผลที่น่าพึงใจอย่างยิ่ง ไม่มีโทษ ไม่ต้องระแวงว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น วัดที่เศร้าหมอง วัดคือข้อวัดปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้บำเพ็ญพรต เช่นวินัยบางอย่างของพระในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ทำ เช่น อุโบสถกรรม ปวารณากรรม และขนบธรรมเนียมอันดีของสมณะอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมทั้งความประพฤติอันเป็นสมบัติผู้ดี เช่น เสขียวัตร และอภิสมาจาริกวัตร อภิสมาจารคือความประพฤติอันงามยิ่ง เช่น ควรเดิน นั่ง นอน พูดอย่างไร ในที่นั้นๆ ควรวางตัวอย่างไร สิ่งเหล่านี้รวมเป็นวัตรทั้งสิ้น ผู้มีวัตรดี ใครเห็นก็เกิดความเลื่อมใส มีผลดีทั้งแก่ตนเองและแก่พระศาสนา ส่วนผู้มีวัตรไม่ดี วัตรเศร้าหมอง มีมัญญาตเลว ย่อมทำให้คนที่ยังไม่เลื่อมใส ไม่เลื่อมใส ทำให้คนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้คลายความเลื่อมใสลงไป เป็นผลร้ายทั้งแก่ตนเองและแก่พระศาสนา วัตรที่เศร้าหมองจึงมีผลมาก พรหมจรรย์ที่ระลึกขึ้นมากินแหนงตนเอง คือรังเกียจตนเอง เหมือนคนมองเห็นตนเองเปรอะเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูล ทั้งนี้เพราะพรหมจรรย์ของผู้นั้นไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ต้องอาบัติเล็กๆน้อยๆ อาบัติหนักบ้างอยู่เป็นประจำ อัสสาทะคือความชื่นใจในความประพฤติ พรหมจรรย์ไม่บังเกิดขึ้นในใจ การประพฤติพรหมจรรย์อย่างนี้ไม่มีผลมาก เพราะมัวกินแหนงตนเองอยู่ พระคาถาสุดท้ายตรัสว่าถ้าจะบวชให้จริง พึงบากบั่นพยายามในการบวชนั้นให้มั่น อธิบายว่าในขณะที่ยังบวชอยู่ ปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะพรหมจารีอยู่ พึงปฏิบัติตนให้เคร่งครัดอยู่ในกรอบแห่งธรรมวินัย ถ้าเห็นว่าไม่สามารถประพฤติปฏิบัติได้ ท่านก็อนุญาตให้ลาสิกขาไปเป็นคฤหัสถ์ได้ การบวชที่ย่อหย่อนนั้นยิ่งจะเกลี่ยธุลี มีธุลีคือราคะเป็นต้น ให้มากขึ้นในตน พูดง่ายๆว่ายิ่งบวชนานกิเลสยิ่งพอกพูนมากทั้งราคะโทสะและโมหะ ทั้งนี้เพราะไม่ได้ปฏิบัติไปตามแนวของผู้บวชจริง บวชเพื่อหวังลาภยศสรรเสริญสุข อันเป็นเสมือนก้อนเขละคือน้ำลายที่พระตถาคตเจ้าทรงคายแล้ว บวชเพื่อเป็นอยู่สบายในชีวิตปัจจุบัน พูดง่ายๆว่าบวชเพราะเห็นว่าเป็นทางเลี้ยงชีพได้สะดวกสบายดี ไม่ต้องทำมาหากินอะไร เพราะคฤหัสถ์เขาบำรุงอยู่ ดังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรัสไว้ในเทศนาเสือป่า กัณฑ์ที่ 9 หน้า 100 ว่า การเคารพพระภิกษุก็ดี การบำรุงด้วยปัจจัยทั้งสี่ก็ดี นับว่าเป็นความประพฤติอันดีในส่วนคฤหัสถ์จัดเป็นกุศลกรรมอันประเสริฐได้ส่วนหนึ่ง บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่จึงสั่งสอนลูกหลานให้ปฏิบัติต่อกันมาหลายชั่วคน แต่ผลอันมีมานั้นมีทั้งทางดีและทางเสีย ทางดีคือเป็นการบำรุงพระศาสนานั้นได้กล่าวมาแล้ว ส่วนทางเสียนั้นได้บังเกิดตามมาภายหลัง คือคฤหัสถ์ผู้เคารพนบนอบและบำรุงผู้ที่บวชด้วยปัจจัยทั้งสี่นั้น มิได้เลือกบุคคลที่ควรเคารพหรือมิควร สักแต่ว่านุ่งผ้ากาสาวพัสตร์แล้วก็เคารพและบำรุงเสมอกันหมด ความเคารพและบำรุงไม่เลือกเช่นนี้ย่อมเป็นสาเหตุให้เกิดผลร้าย คือเกิดมีคนที่เกียจคร้านเข้าไปบวชในพระศาสนา โดยรู้สึกว่าหากินได้ง่ายกว่าเป็นฆราวาสอยู่ เพราะไม่ต้องทำอะไรนอกจากโกนหัวกับนุ่งห่มเหลืองเท่านั้น ก็ได้รับความเคารพนบนอบ ได้มีข้าวกินอิ่มท้อง ได้มีผ้านุ่งห่ม ได้มีเรือนพักอาศัย ได้มีหยูกยาพอที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บ คนที่เข้าไปบวชเพราะเกียจคร้านเกินไปที่จะคงเป็นคฤหัสถ์อยู่เช่นนี้ มีได้เป็นอันมาก ก็เพราะคฤหัสถ์โดยมากบำรุงเท่ากับผู้ที่มีความตั้งใจดีแท้จริง มุ่งบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีแท้จริง พระศาสนาจึงได้กลายเป็นที่อาศัยแห่งผู้ที่ปรารถนาเอาเปรียบแก่เพื่อนมนุษย์ โดยรับความบำรุงของเพื่อนมนุษย์ฝ่ายเดียว ไม่ต้องขวนขวายออกกำลังกาย หรือความคิดเพื่อทำประโยชน์ตอบแทนเลย นอกจากความเกียจคร้านยังมีคนที่ร้ายกว่านี้อีกจำพวกหนึ่ง คือพวกที่แท้จริงเป็นผู้ที่มีใจทุจริต คิดหากินโดยทางฉ้อโกง หรือแม้ขโมยเพื่อนบ้าน ซึ่งถ้าจะทำการทุจริตในขณะที่เป็นคนธรรมดาอยู่ก็ไม่ถนัด จึงเอาผ้ากาสาวพัสตร์หุ้มห่อตัวเพื่อปลอมตัวเป็นภิกษุ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป แล้วทำการทุจริตต่างๆได้สะดวก โดยอาศัยความนิยมนับถือแห่งชนทั้งหลาย อันมีอยู่ในผู้ทรงผ้ากาสาวพัสตร์ คนจำนวนนี้แท้จริงควรจะนับว่าเป็นคนร้ายอย่างฉกรรจ์ เพราะนอกจากเป็นคนลักกับเพศแล้ว ต้องจัดว่าเป็นผู้ทำลายพระศาสนา ทำให้คนพากันคลายความนิยมในพระภิกษุซึ่งปฏิบัติดีนั้นไปด้วย ทั้งเป็นผู้เปิดช่องให้ผู้อื่นซึ่งไม่ได้ถือพระพุทธศาสนา มีโอกาสพูดจาแคะไค้ติเตียนพระศาสนาของเราได้ถนัด ทำให้เป็นที่เสื่อมเสียทั่วไป ไม่จำเพาะแต่ในส่วนพระพุทธศาสนา ทั้งเป็นที่เสื่อมเสียเกียรติยศแห่งคนไทย ที่นิยมเคารพนับถือและทำนุบำรุงคนที่ประพฤติชั่วหลอกลวงโลกเช่นนี้ แท้จริงพวกที่ขโมยเพศเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มกันตัวและปกปิดความชั่วเช่นกล่าวนั้นควรนับถือว่าเป็นผู้ร้ายอย่างชั่วช้าหาควรที่จะกรุณาอย่างใดไม่เพราะเป็นผู้ที่ไม่ได้ทำคุณประโยชน์อันใด คงให้แต่โทษร้ายเท่านั้น เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์ที่บำรุงคนพวกนี้ก็เหมือนอุดหนุนโจรให้ปล้นพระศาสนาและอุดหนุนผู้ร้ายให้ทำลายเกียรติคุณของชาติ เมื่อแลเห็นโทษแห่งการบำรุงคนนุ่งเหลืองโดยไม่เลือกหน้าเช่นนี้แล้วจึงจำจะต้องกล่าวว่าแท้จริงการที่ผู้ประพฤติบกพร่องในหน้าที่แห่งพระภิกษุ ยังคงมีอยู่ได้นั้นต้องนับว่าเป็นความผิดของเราทั้งหลายผู้เป็นคฤหัสถ์ ส่วนยาที่จะแก้นั้นแท้จริงเราทั้งหลายมีอยู่ในมือของเราเองแล้ว แต่หากไม่ใช้ยานั้นเท่านั้น ยาที่กล่าวนี้คือการเลือกเคารพและบำรุงแต่ผู้ที่ควรเคารพและบำรุงกล่าวคือเคารพและบำรุงแต่จำเพาะพระภิกษุผู้ปฏิบัติควรแก่หน้าที่แห่งพระภิกษุ ตามความที่สมเด็จพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ได้ทรงตั้งพระทัยไว้ให้กระทำกล่าวคือ 1. เป็นผู้ที่ได้ตั้งใจในทางเนกขัมมะละฆราวาสวิสัยทิ้งบ้านเรือนและสมบัติเพื่อจะได้กระทำประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ 2. เป็นผู้ตั้งใจอุตสาหะเล่าเรียนพระธรรมวินัยเพื่อให้ยืนยงคงอยู่มิให้เสื่อมทราม 3. เป็นผู้สั่งสอนชักจูงใจแห่งชนให้ประพฤติสัมมาจารีตั้งอยู่ในศีลธรรมรักษาความสุจริตละเว้นทุจริตเพื่อจะได้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน 4. เป็นผู้ประพฤติตนดีงามเป็นตัวอย่างแก่สามัญชน 5. เป็นผู้ไม่เอาเปรียบเพื่อนบ้านไม่ใช่คอยแต่นั่งรับความบำรุงเปล่าๆแล้วไม่ทำประโยชน์ตอบแทน ผู้ที่ประพฤติพร้อมด้วยองค์ห้าเช่นนี้จึงจะเป็นผู้ที่สมควรได้รับความเคารพและการทำนุบำรุงแห่งเราทั้งหลาย รวมความตามกระแสพระราชดำรัสว่าการบำรุงภิกษุสงฆ์นั้นดีอยู่แต่ให้เลือกเคารพบำรุงเฉพาะองค์ที่ประพฤติดีและตั้งใจบำเพ็ญประโยชน์เพราะการบำรุงไม่เลือกหน้าเป็นโอกาสให้คนทุจริตคิดมิชอบแอบแฝงเข้ามาอาศัยพระศาสนาเป็นที่แอบแฝงหากิน เหมือนสนับสนุนโจรให้ปล้นพระศาสนาทำให้คนอื่นผู้ไม่เลื่อมใสดูหมิ่นผู้เคารพบำรุงได้ว่าเป็นคนโง่ การเลือกบำรุงเฉพาะผู้ปฏิบัติชอบจึงเป็นยาอย่างหนึ่งสำหรับแก้ผู้ประพฤติมิชอบแต่ยังนุ่งเหลืองห่มเหลืองอยู่ให้กลับตัวหรือสึกเสีย เป็นทางให้การบำรุงเป็นภาระน้อยให้ผู้ประพฤติชอบได้รับการบำรุงทั่วถึงเหมือนหญ้ากับต้นข้าวขึ้นรวมกันอยู่เมื่อถอนหญ้าซึ่งแย่งอาหารต้นข้าวออกหมดแล้ว ต้นข้าวก็มีโอกาสเจริญเติบโตได้มากและทำให้ชาวนามีภาระในการบำรุงน้อยลง สิ่งที่บำรุงลงไปก็ได้แก่ต้นข้าวโดยทั่วถึง เพราะฉะนั้น ระหว่างเวลาที่บวชอยู่ ผู้บวชจึงควรตั้งใจบวชจริงๆ ตั้งใจปฏิบัติชอบเพื่ออานิสงส์แก่ตนเองบ้าง แก่ผู้ปฏิบัติบำรุงตนบ้าง ทำให้สักการะที่ทายกทำแล้วแก่ตนมีผลมาก มีอานิสงส์มาก เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนาราม ทรงปรารภภิกษุว่ายากรูปหนึ่ง มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ ภิกษุว่ายาก ภิกษุรูปหนึ่งเผลอไปทำต้นหญ้าต้นหนึ่งให้ขาด เธอรังเกียจกรรมนั้นว่าเป็นอาบัติมีโทษอันเศร้าหมอง จึงเข้าไปหาภิกษุเพื่อนกันรูปหนึ่งบอกความนั้น ภิกษุผู้เป็นเพื่อนกล่าวว่า การถอนหญ้าหรือเด็ดหญ้าจะมีโทษอะไร สมมุติว่าจะมีโทษอยู่บ้าง แต่เมื่อท่านแสดงอาบัติแล้ว ก็เป็นอันพ้นจากโทษนั้น ดังนี้แล้วเอามือทั้งสองถอนหญ้าขึ้นมาถือเป็นเชิงว่า นี่ไง ผมทำให้ดูก็ได้ ไม่เห็นกลัวอะไร ภิกษุทั้งหลายอื่นผู้มีศีลเมื่อรับทราบเรื่องนั้นได้กราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบ พระทศพลทรงติเตียนภิกษุรูปนั้น คือรูปที่เอามือทั้งสองถอนหญ้า เป็นอันมากแล้วตรัสพระคาถาว่า กุโสยถาทุกขหิโต หญ้าคมบางที่บุคคลจับไม่ดีเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน QR Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่านขณะนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ